สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วสิพามาเก็บหญ้าไฟเด้อจ้า หรือว่าที่เพิ่นเอิ้นว่า fireweed นั่นล่ะจ้าพี่น้อง พอดีอั่นพากันมาเลาะทางเหนือจ้า มากับพ่อเฒ่าทางเหนือของอังกฤษ อยู่แถวชายหาดชายทะเลบัดนี้อั่นยายแอ๋วมาพ้อหญ้าไฟอ่อนๆนี่จ้าพี่น้อง ก็เลยสิเก็บ เก็บจักหน่อยพอได้เฮ็ดคลิปนำนะจ้า สิเอาไปผัดน้ำมันหอยจ้าพี่น้องจ้า ส่ำนี้กำลังแซ่บเดะนี่ ที่ว่าอั่นพอได้เฮ็ดคลิปก็ย้านพ่อแม่พี่น้องลืมเนาะจ้า ยายแอ๋วบ่ได้เฮ็ดคงเฮ็ดคลิปโดนแล้วบ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้องจ้า ที่จริงส่ำนี้ก็พอกินได้อยู่จ้า แต่ว่ายายแอ๋วสิเอาอั่นสิเอาอ่อนๆกว่านี้ ที่ยอดเพิ่นสีแดงแดงอยู่เนี่ยจ้า หลายอยู่เลือกได้แหม บ่ได้เตรียมเคียงไม้เคียงมือเก็บมาเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> มา มาย่างเลาะชายหาดมาเที่ยวเนาะจ้า ที่จริงก็มาหาย่างเลาะหาเบิ่งคะน้าทะเลนำล่ะจ้าพี่น้อง ห่าพ้อแฮ่งบ่ทันได้พ้ออยู่จ้า ขี้กระต่ายน้อยหลายหลายพี่น้อง ขะลอกแขแหล่อยู่ก็ช่างเถาะถือว่าเป็นปุ๋ย เบิ่งอันนี้เริ่มมันใบใหญ่เติบแล้ว เอ้า ขึ้นมาหมดอีกละ อันนี้ก็สิเอากันนะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง เต็มเดิ่นอยู่ ต้นน้อยน้อยนี่จ้า บาง บางคนนั่นคนไทยบ้านเราเพิ่นสิเอิ้นว่าดอกกระเจียว ดอกกระเจียวว่าซั้นจ้า เพิ่นก็คืออีหลีเนาะจ้าเนาะ คือต้นดอกกระเจียวบ้านเราอีหลีนั่น ที่แรกว่าสิบ่เอาอั่นต้นสิยาวยาว บัดนี้เพิ่นอ่อนอยู่จ้าก็เลยเอา หักดังเปาะเปาะเดะดิ นี่จ้าพี่น้องอ่อนอยู่แหม เด็ดดังเปาะเปาะอยู่เอาโลดแหล้ว อื้อนี่ทรงหยาบแท้ สร้างได้ดึงแล้ว พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข้อย จักว่าแม่นเห็ดอิหยังบุนี่ หอยแห้งแห้งนี่ หลายหลายเห็นหลายอยู่จ้า เอาถุงมาใส่พี่น้อง ข้อยพกถุงมานำจ้า <laughs> พกถุงในกระเป๋าตลอด ห่าพ้อนั่นพ้อนี่คือว่าล่ะจ้ะ เบิ่งอันนี้นำข้อย ต้นใหญ่ๆนี่ เอากันนะ อ่อนแหม หักเกาะเลย เสียงดังเกาะ สิไปผัดสู่พ่อเฒ่ากิน เลาสิกินนำข้อยบ่น้อเนี่ย เมียพาหาเก็บหญ้ากิน <laughs> เอ้อ หน่อๆแดงๆเนี่ย อื้อ เบิ่งขึ้นมาฮอดราก ว่าสิเด็ดออกซื่อๆ พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข้อย จักว่าแม่นอิหยังเด้อค่ะเนี่ย เห็ดหยังบุเนี่ย เกิดหลายหลาย เกิดนำมอสนี่ล่ะจ้าเนี่ย ขึ้นบักอย่างหลายเลย เก็บต่อค่ะ อื้อ ขึ้นมาอีกฮอดรากอีกแล้ว ก็สิเด็ดเอาแต่ยอดกับรากขึ้นมานำเนาะค่ะ เบิ่งอยู่กอนี้ ไม้ต้นใหญ่เพิ่นตาย ตายไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพมาอีกคือเก่าจ้า ตายยามหนาว มีแต่อ่อนๆงามๆพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วเดะนี่ อิ่มแล้วเดะนี่ แฮ่งเก็บต่อ เก็บตื่มอีกจักหน่อยแล้วก็สิพอแล้วล่ะจ้า กินหมดแล้วจั่งสิมาเก็บอีก ข้อยคร้านเก็บพี่น้อง ข้อยเสียวเห็บนี่ มีเห็บบ่น้อเนี่ย ต้นใหญ่แต่ว่าอ่อน นั่น ดังเป๊าะเลย เอากันน่า ว่าสิพอแต่โดนแล้วเห็นอ่อนๆก็อดบ่ได้พี่น้องก็เลยเก็บต่ออีกจ้า อันนี้กอใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วพี่น้องอ่อนอยู่เดะนี่ อันข้อยเห็นฝรั่งเก็บไปเฮ็ดน้ำชาอยู่จ้าแบบเนี้ย อ่ะบาดนี้ก็สิพอแล้วล่ะจ้าได้ผัดหนึ่งแล้ว ตื่มอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วเบิ่งต้นใหญ่แล้วแต่อ่อนนะจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องยายแอ๋วโลภแล้วเบิ่ง เดี๋ยวเห็นอีกแล้วเก็บตื่มอีก ไผบอกอยากงาม เอ๊ะ ไหนๆก็ได้เก็บตื่มแล้วตื่มต่อไปอีกจักหน่อยก่อน ใหญ่แล้วแต่อ่อนจ้ะอู้แล้วเบิ่งอั่นทาก โอ้แล้วเบิ่งได้ฮอดราก พอแล้วล่ะจ้าพออีหลีล่ะบาดนี้โอ๊ย อ๋ออีกต้นหนึ่งพอคักๆบาดนี้ <laughs> นี่จ้าพี่น้องหญ้าไฟหรือว่า fireweed ของยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้จ้า แต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ ได้กำหนึ่งพอผัดอิ่มแลงแล้ว มาหาเก็บอยู่ข้างชายหาดข้างทะเลนี่ล่ะจ้ามาเลาะมาเที่ยว บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอจบคลิปไปอีกแล้วเด้อจ้าคลิปหนึ่งขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตาม เป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้าจั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ